เฮ้ย เมา <coughs> สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะผมก็อยู่กับเกมผีอีกแล้วนะครับ <laughs> มาเล่นทำไมเนี่ย <laughs> โอเคครับผมเราก็ เล่นเกมผีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเล่นเกมอะไรดี ผมก็เลยเหลือบไปเห็นเกมนี้นะครับ โอ้โหเสียง ประตูมันหล่อจังวะ เสียงดังเกินนะครับ โอเคครับผมก็ ชื่อเกมผมขอไม่บอกนะครับ อ่านเองนะครับ ผมขอไม่พูดนะครับ ไม่ใช่สปอนเซอร์ผม ผมขอไม่พูดนะครับ หลังจากนี้นะ โอ้โห แพงเกิน ตัวนี้ก็ได้นะครับ เกมนี้ไม่รู้เล่นยังไงนะ แวบโอ้ ว้าวเราเป็นกุลสตรีนี่หว่า เอ้ย เอ้ยเอ้ยผี เฮ้ย เฮ้ยผี เฮ้ย เฮ้ยหมอบได้ เย็ด เย็บเป็ด เฮ้ย สามารถหมอบได้ว่ะ นี่ ไว้ซ่อนผีใช่ไหมเนี่ย เอา ทำอะไรวะ เฮ้ย เย็ด เฮ้ย ล่องหนว่ะ พี่ ได้ แล้ว เอาติดบั๊ก เอา เฮ้ย เอาติดบั๊ก <laughs> เฮ้ย ติดบั๊ก โอ้ เกิน ติดบั๊กอะครับ เพิ่งมาแล้ว โอ๊ย เอ้ย เอา เอา ทำไมเราเป็นผี เอา What ไอ้เจ้าเอ๋ว่าไงอะฮะ หมอบเหรอ หมอบเหรอฮะ จำนวนเหรอ ตายซะ โอ้โห เสียงร้อง พวกอย่างห้อยหวน เฮ้ เราเป็นผี What อยู่ดีๆผมก็ได้เป็นผีอะครับ อ๋อ เปิด ขอทักทายก่อนนะครับ ฮัลโหล อ๋อ กดผิด ฮัลโหล โอ้โห มีภาษา โคเรียด้วยนะ Where are you อยู่ที่ไหน คุณอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนตอบด้วยนะ อยู่ไหนเอ่ย ทุกคนอยู่ไหน เอ้า เดินไม่ได้ พี่ มันผ่านไม่ได้ อ๋อ ทำไมมุมกล้องเป็นแบบนี้วะเนี่ย <laughs> มุมกล้องมุม อยู่ดีก็ตะโกน เฮ้ย เฮ้ยมุมกล้องทำไมมันเป็นแบบนี้ <laughs> เฮ้ยเกิน มันซูม ได้ไหม อ๋อทำไมมันได้แค่นี้วะ เอาปะล่ะฮะเอาปะล่ะ ฮะมาดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะคิดว่าเก่าเหรอฮะ <laughs> มา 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 อย่า เอาตาย วัด เฮ้ยตายเฉย เราสู้ได้อะครับ หนีเหรอฮะอ๋อประตูอยู่ทางไหนวะอ๋อตรงนี้ มา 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 เอา เอา <laughs> เอา เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ย วอดทำไมมันเหี่ยวเฉาแบบนี้ <laughs> เฮ้ย กลับมาก่อน เฮ้ย กลับมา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  โอ้300ตายเลย โอ้โห เอาตะโกนอีกแล้ว ไม่เจ็บคอเลยไงเนี่ย จับมา <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ยงง ไหนเพื่อนแกอยู่ไหนฮะ ไปบอกเพื่อนแกมาหาข้าเดี๋ยวนี้ เอา <laughs> วิ่งสวนมาทันที เฮ้ย เอา เอา อยู่ดีมุมก็เป็นแบบนี้ What เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเอ้ย โอ้ฟันไม่โดน กลับมา โอ้ไม่โดนเลย เอ้ยกลับมาก่อน โอ้โหเหี้ยเล่นยากเกิน กลับมา เฮ้ย กลับมา เออ ฮะตายแล้วเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาปะล่ะ ฮะ อ๋อ จับผิด เอาปะล่ะ คิดว่าเก่าเหรอ ฮะ มา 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 เอ้า ร้องทำไมวะเนี่ย มาคิดว่าเก่าก็มา ตายพร้อม <laughs> ตายพร้อมกันเฉย อะไรวะเนี่ย อ้าว เราสามารถเกิดได้30เหรอ แต่ว่าเรามีชีวิตอยู่30ชีวิต โอเค ตรงนี้ที่หลบ หลบ ทำไมไม่มีคนวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ใครวะ อ๋อ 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 ทำไมมุมกล้องแบบนี้ เอ้า อะไรวะเนี่ย เล่นยากเกิน บังคับยากมาก เออ ไอ้ผี <laughs> เฮ้ย ผีอยู่ตรงนี้ มันตรงไหนวะ โอ้โห เดินไปไหน เดินไปไหน อ้าว คอยดูผ้าแล้ว มันเดินขึ้นบันได แล้วผีตัวนี้ มันอยู่ตรงไหน แล้วเราอยู่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้แล้วหมอบก่อน เราต้องหมอบก่อนฮะ ออกไงดีวะเนี่ย คืออะไรวะ เงินเหรอ โอ้โห งง งงแป๊บ ผีอยู่ไหนวะเนี่ย ผมอยากเจอผี ผีเอ๋ย ผีจ๋า ผีอยู่ไหน อ๋อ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 เอ้ย เฮ้ย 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 help me ช่วยด้วย ช่วยด้วย เอ้า ทางลัด เอ้ย ไม่ใช่ เออ <laughs> ไม่ ตายเลย โอ้โห หลบแป๊บ หลบแป๊บ ตรงนี้ก็มีที่หลบดีกว่า เออ ที่หลบก็มี โอ้ my god ผีไม่มา ขอพิมพ์ทักทายเพื่อนนะ ขอไม่ใช่ ภาษาไทยครับผม นี่ มันคงจะเข้าใจนะ พี่อยู่ไหนกันหมดวะ ฮะ รอนานเกินไปแล้วเนี่ย โอ้โห อย่าให้พิมพ์อีกนะ ก็ยังนานจริงวะ <laughs> โอ้โห ช่วยด้วย ช่วยด้วย มันคงจะมีคนไทยนะ ถ้าไม่มีคือแบบมีแต่ชาวต่างชาติอะ แต่ว่าพิมพ์ภาษาอะไรก็ไม่รู้ ภาษารัสเซียเหรอ หรือว่าภาษาอะไรวะ มันยงมันยำยำยำ ภาษาอะไรมันยงยำยำยำเนี่ย เอกสารฮะ รอ เฮ้ย Where are you You เอ้ย นี่แหละ ฝรั่งเขาชอบพิมพ์แบบนี้ สั้นๆดี ห้วนๆ Where are you นี่ เดี๋ยวไม่รู้ว่าในนี้มันจะมี คนที่อ่านภาษาอังกฤษออกไหมนะ เพราะว่ามันดูทรงแล้วน่าจะเป็นพวก ประเทศอื่นที่ไม่ใช่อังกฤษ ที่แบบไม่นิยมพูดภาษาอังกฤษเป็นหลักอะ นั่นแหละ โอ้โห เสียงร้องใครวะ เสียงร้องเราเหรอ <laughs> อีสานเราต้องพิมพ์ภาษาอีสานนะ เสียงไผ่ห้อง ห้อง ห้อง ห้องไม่ของไม่โทร ห้อง เสียงไผ่ห้อง ไม่โทร นี่แหละ เสียงไผ่ห้องสู <laughs> ใครร้องวะเมื่อกี้นี่โคตรดังเลยว่าเราร้องวะ น่าจะใช่ เฮ้ยผีอยู่ไหน ไม่ใครตอบเลยสู้ตอบกูนี่สู้ตอบกู สู้ตอบกูแม่ หัวหีบ เนี่ยสู้ตอบกูแม่ ตอบกูเร็ว เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเย้ผมเจอเพื่อนแล้วสวัสดีครับ เจอสวัสดีครับผม อะไรเนี่ย โอ้โหภาษาอะไรเนี่ย เฮ้ยผีเฮ้ยผีมาผีมาตอนไหนเนี่ย เพื่อน <laughs> เราจะไปพร้อมกัน เดี๋ยวผมคิดว่าเราจะไปล่อผีมาแล้วก็มาสังหารเพื่อนนะ <laughs> ผมคิดแบบนี้ผมคิดดีมาก ผีเอ้ยผมอยู่นี่เอง มาแล้วเห็นไหมเนี่ยเห็นพวกผมไหม จัดการมันนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ โอ้ยบุมกล้องเนี่ย โอ้ย เดินยากไปไหนเนี่ย วิ่งไปวิ่งมา วันว่าง <laughs> วันว่างนี่แหละ โอ้ยใครร้องวะเนี่ย รำคาญ จะเอผีอยู่ไหนเอ่ยผีอยู่ไหนคะอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โหติดโอ้โหโอ้โหผีแล้วน่ะโอ้ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วยแค่ เป็นกุลสตรีนะแค่ช่วยหนูด้วยอย่าทำหนูเฮ้ยเฮียผีผี ผีมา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 เวฟบบโอ้โหโอ้โหโอ้โหผีเฮ้ยใครนอนตรงนี้ เฮ้ยเอาชิบหายเราไปไม่ได้อ๋อเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยแค่ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยขอแน่ช่วยขอแน่ช่วยแน่โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไม่โอ้ยไปไหนต่อเลยเป็นไปไหนต่อโอ้โหเสียงผี เฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วยเฮ้ยที่หลบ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 แป๊บ เพื่อนมา เร็ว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  มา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 หลบมาหลบมาหลบ นั่นแหละเราจะรอดไปพร้อมกันนะพวก <laughs> หลบ พี่นานมาจังวะ โอ้โหเมื่อยมือเฮ้ยไม่ใช่เมื่อยมือ เหงามือ <laughs> ผมหล่อนะครับ <laughs> โอ้โห ผมคิดว่ามันอาจจะพูดอ่านไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ภาษาอังกฤษนะ เดี๋ยวมันจะไม่เข้าใจนะครับ handsome นะผมอ๋อเดี๋ยวมัน head นี่หว่า <laughs> หัว <laughs> ก็ไม่ได้ไม่ได้นี่แหละแฮนซัม เนี่ยผมหล่อ เออฉลาดทันทีเลย <laughs> เอานั่งดิเพื่อนนั่ง หลบหลบหลบอ๋ออ๋ออ๋อ <laughs> ชอบหรือเปล่าชอบเหรอฮะชอบเหรอชอบแบบนี้เหรอฮะชอบเหรอ ให้หันตูดมา <laughs> เฮ้ย ผีอยู่ไหนเอ่ย เฮ้ยวิ่งมาทำไมเนี่ยฮะ แต่ว่าตรงนี้มีแถวนี้มีผีนะ เสียงใคร เสียงใครอยู่แถวนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผีพยาบาล เร็วเร็วเพื่อนเพื่อนเพื่อนมา นั่นแหละ ผีพยาบาลเราไม่ต้องกลัวนะ มา เลย <laughs> เอ้ยล่อมันล่อมันมาเฮ้ย ล่อมันมาพวกนี่นี่นี่ไอ้คนที่มันยืนอยู่ตรงนี้ให้มันผีมาฟันเลย แล้วเราก็จะเอาชีวิตรอดหมอบเพื่อนหมอบหมอบนั่นแหละ <laughs> ชอบใจชอบใจ <laughs> ชอบแบบนี้ชอบแบบนี้
อ่า
<laughs>
อ่า
ชอบเปล่า ชอบเลยสิ ชอบท่านี้ใช่ไหมเนี่ยน่ะเห็นไหม <laughs> ติดใจติดใจโอ้ยโอ้โอ้ my god ช่วยด้วยช่วยหนูด้วย เฮ้ยเพื่อนโอ้ยโอ้ยเดินยากใช่ไหม โอ้ยอุ้ยอุ้ย ไปแล้วจุกจุกจุกเดี๋ยวจุกเดี๋ยวจุกเดี๋ยวเจ๊กไปแล้วจุก ไปแล้วไม่รอแล้วครับ เอาติดอีกแล้ว โอ้โห เหี้ยเนี่ย โอ้โห ผีสองตัว ตายแล้ว แหว เฮ้ยมันเหี้ยมันตามกูมาโอ้ยโอ้ยยังตามมาอยู่ ช่วยด้วยช่วยด้วยแค่ช่วยด้วยแค่ ช่วยด้วยช่วยหนูด้วยช่วยด้วย เอาโหมันตามมาโอ้ยโอ้ยอีกรอบเดียวอีกครั้งเดียวก็ตายแล้วเนี่ย ช่วยด้วยเอล โอ้โหประตูปิดไม่น่าโอ้โหผีโอ้ยเจ๊ ตาย <laughs> โอเคผมก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมก็คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับผม <laughs> เหนื่อยในจิตเหลือเกินครับผม